ครับ นี่ครับ กำลังดีครับอากาศกำลังดีเราเจอปลาดาวครับขึ้นมาเกยตื้น ครับหนึ่งตัว ชี้ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วลูก ชี้ ตัวที่ตายเมื่อกี้ไปไหนแล้วลูก ไอตัวที่เป็นยังอยู่ป่ะ อยู่ป่ะ ให้น้องดูด้วย ไปไหนแล้วลูก นะ แต่มันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วตัวเมื่อกี้ไปไหนลูกที่ป้าเจอ ไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไหนหลอดไปไหนแล้วป้าไม่กล้าจับลูก
ตอนนี้เขียวแล้ว
ป้าก็หยุยหยุย
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวอยู่แถวเนี้ย
เอาเสียบไป
เดี๋ยวแถวเนี้ย นั่นน่ะนั่นน่ะหยุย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 ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า
อย่าไปกดมันแรงนะเดี๋ยวตาย
เอาที่ตักช้อนขึ้นไปได้
ร้อนร้อน
ไอ้ที่หลอดเมื่อกี้ไปไหนอะ
เออ
หนวดมันขาดอะไม่รู้มันโดนอะไร
เออหนวดขาด
แต่ว่ามันยังไม่ตายนะมันยังกระดึบกระดึบอยู่นะ
ใช่
โอเค
นั่นแหละนั่นแหละพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวให้เด็กๆดูแล้วเดี๋ยวเอาปล่อยลงไม่รู้จะรอดป่ะแต่หนวดมันขาด
หนวดมันขาดไม่จะรอดพอแล้ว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 
เหมือนมันจะไม่รอดอ่ะ
เฮ้ยมันคาดมาแล้วมัน
ฮะ
กำลังงอก
งอกไหมมันงอกได้ไหม
งอกได้ปลาดาวงอกได้
เหรอปลาดาวงอกได้งั้นเอาไปปล่อยมันก็รอด นี่ลูกมาดู
เออยังไม่ตาย
ที่แบมเรียก
ยังไม่ตายเลย
ไหนชี้ได้เยอะยังมาดูดิโชว์หน่อยอันนี้เขาเรียกอะไรหนูรู้จักวะเนี่ย เนี่ยเขาเรียกหอยเสียบ
หอยเสียบอุ้ยของพี่เขาได้เยอะเลยอ่ะ
ได้แค่นี้
ตัวมันก็ไม่โตนะแต่มันก็กินได้แล้วนะ
กินได้แล้วใช่ยังเป็นอยู่เลยอ่ะ
เอามันต้องเอาไปถ้าวิธีที่เขาทำอ่ะชาวบ้านอ่ะเขาจะเอาน้ำปลากับน้ำตาลอ่ะกวนแต่ว่าหอยเนี่ยล้างสะอาดแล้วผึ่งแดดไว้สักพักหนึ่งไม่งั้นแช่แล้วมันจะไม่อ้า
น้ำตาลใช่ ใช่เราจะเอาไม่
ทีแรกเมื่อก่อนพี่แช่แม่งไม่อ้า
เหมือนหนูเลยเหมือนหนูก็ทำแต่แรกๆทำก็อย่างนั้นแหละ
แล้วก็เลยไปถามป้าที่เขาขายอ่ะ
ก็บอกให้ไปตากไว้ก่อน
ใช่มันต้องตากแดดหน่อย ตัวมันจะสากๆครับ เราจะรู้สึกแบบขยี้ขยี้หน่อยแต่ มันไม่อันตรายครับ นะครับ อย่างนี้เขาเรียกดาวอะไรไม่รู้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8มี9แฉกครับ ดาว9แฉก นะครับเดี๋ยวเอามันไปปล่อยลงน้ำนะครับ ตัวเขาจะเป็นน้ำหนามนะครับเนี่ยนะครับจะเป็นน้ำหนามนี้ครับ นะครับนี่ด้านท้องเขานะครับนี่ครับ เขายังไม่ตายนะครับเขายังยิบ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 นะครับเดี๋ยวเรา ช่วยเขาเอาเขาลงน้ำนะครับ ให้เขากลับสู่ทะเลนะครับ ผมก็ รู้สึกกระหยี่กระหยี่เหมือนกันนะครับไม่กล้าจับแต่ตอนนี้จับแล้วรู้ว่าเขาไม่อันตรายครับเดี๋ยวเอาเขาไปปล่อย ครับ เนี่ยครับ นิ้วเขากำลังงอกออกมาใหม่นะครับที่เห็นสั้นๆนะครับ คือเขาโดนอะไรขาดมาไม่รู้นะครับแต่เขาสามารถงอกได้เหมือนหางจิ้งจกนะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับน้องเขาบอกมันงอกได้ครับเดี๋ยวเราเอาเขาไปปล่อยลงทะเลนะครับ เอาไปปล่อยลึกๆหน่อย นะครับ นะครับ วันนี้โชคดีมากครับได้ปล่อยปลาดาวนะครับปลาดาวเกยตื้นนะครับ ถือว่าเป็นการอนุรักษ์นะครับเอาครับอ้าวไปนะจ๊ะโชคดีบ๊ายบาย นะครับ ไปเล่นกับเด็กๆดีกว่า เด็กๆเขาก็ขุดหอยเสียบกันครับสนุกครับรวมตัวกันได้นะครับเด็กๆเนี่ยรวมกันง่ายครับ นะครับ เอาเป็ดเป็นตัวเชื่อมครับเด็กรวมตัวได้ครับจากเด็กไม่รู้จักกันเรารู้จักกันมาแล้วครับ นะครับ อันนี้เขาเรียกกิจกรรมสัมพันธ์นะครับในนี้นะครับ <laughs> ได้กี่ตัวลูก ได้กี่ตัว
จะเต็มอยู่
โอ้ได้เยอะไหมโอ้โหได้เยอะเลย
ไป
ชื่อน้องอะไรลูกชื่อน้องอะไร
ไปค่ะ
ชื่อน้องอะไรลูก
ไป
ไบร์ทแล้วหนูว่าชื่ออะไรลูก
บีม
พี่น้องกันป่ะ
เป็นพี่น้องกันค่ะ
ใครเป็นพี่
หนูค่ะ
หนูกี่ขวบแล้ว
เก้า
9โอ้9ขวบเหรอ9ขวบรุ่นเดียวชี่กี่ขวบ
เก้า
9ขวบนี่อยู่ปออะไรลูก
หนู ความจริงต้องอยู่ป.3แต่หนูย้ายโรงเรียนมาก็เลยอยู่ป.2
เหรอ เหรอรุ่นเดียวกับชี่รุ่นเดียวกับลูกสาว
เรียกครับ
นี่อันนี้หอยทับทิมลูก นี่อันนี้หอยทับทิมลูก อันนี้หอยทับทิม ชี่นี่3ตัวเลยอยู่หลุมเดียวกัน ล้างก่อนลูก นี่จะโผล่แล้ว เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวปูจะขึ้นแล้วลูก เดี๋ยวรอดูปู นี่เดี๋ยวรอดูปูเมื่อกี้ลุงเจอแล้วจับไม่ทันตัวหนึ่งเดี๋ยวพอเริ่มโพเพเดี๋ยวปูหนุมานจะเยอะมาก
ปูตัวอะไรเนี่ยมันจะเต้น
ตัวอะไรลูก ไหน
ไม่ใช่ปูไม่ใช่ปู
ไหน
เนี่ย
ตัวอะไร
เฮ้ยนะปลาไหล
หนอนไอ้ไส้เดือนทะเลลูกปล่อยมันไปเถอะ
โอ้ ได้รู้ไหมมัน
จริงๆนะหนูไปเอาปลาหมึกมาล่อกั้งดูดีกว่าชี่ปลาหมึกในถาดอะไปเอามา
นี่
ไปเอาปลาหมึกมา
หมดแล้วแม่กินหมดแล้ว
แม่กินหมดเลยเหรอ แม่กินหมึกหมดเลยเอาถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อยเร็วอาชีไปนั่งใกล้ๆน้องอ่ะทุกคนมองกล้อง แล้วแบบดีใจสุดชีวิตตอนได้ของเล่นน่ะไหนไหนขอดูหน้าดีใจแบบสุดชีวิตตอนได้ของเล่นหน่อยเย้เนี่ย ไอ้หือหนูดูแบบไม่ค่อยดีใจเลย
ต่อยหน่อย
ถ้ามันเป็นรูๆอ่ะลูกเอาหมึกมาล่อน่ะกั้งมันจะขึ้น
นี่ ของเราจะลงไปตามมากับพี่ล่ะ นี่ไงไม่ไปแล้ว จะได้เลย ไปหาที่นี่มาอีกแล้วไปหาที่ขุดมาอีกแล้วทัน ไปหาที่ขุดมาอีกแล้วช่วยกันมาขุดนะ
อุ้ยเราเบามาแล้วพี่ ติด2,000ทีแรกก็เล่นติดครับตอนนี้ครูถอยแล้ว
หนูอยากเล่นน่ะแต่ไม่มีคนเล่นกับหนูไปก็ได้ เอาเผย
รอบมันเชือกมากเลย
เออเอาไอ้ไปปล่อย
มันลงมาข้างล่างเลยว่าเขาเอาชมพู่กองไว้ทำไม
ไปปล่อยหอยแก้ว เอา
เอาไว้ก่อนลูกเอาไว้ก่อน พักดูก่อน
เอาไปวาง
เนี่ยวางไว้ข้างบนวางไว้ข้างบน
บนฝั่ง
ไปเอาน้องเล่นด้วย
ป๋า
น้องเล่นด้วย
ไม่เปียกเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
พัดมานี่แบบปึ้งเลยนะ
เอาน้องไปเล่นด้วยลูกไป อย่าพาน้องออกไปลึกนะเล่นไม่ตื้นนะ เอาน้ำสาดล้างเลยลูกเอาน้ำสาดล้าง แบมจะพาน้องออกไปเล่นลึกนะลูก ไปเด้เล่นลากออกไปเล่นกันลูกไป ไปลากออกไปเล่นกันไปเล่นกับพี่ไปลูก ฮะ
ไม่ถึงตอนมืดนะ ตอนมืดหนูตามหาหอย
หาหอย จ้าจ้าจ้า หนูไม่เล่นเหรอลูกไม่ไปเล่นกับพี่เหรอไปเล่นกับพี่ไปลูกไป ชี้มาเล่นกับน้องเนี่ยมาชี้เร็ว ชี้มาเล่นกับน้องเร็ว น้ำใสครับวันนี้แดดร่มไวครับตอนนี้ตะวันตกดินไปแล้วนะครับ หรือโดนเมฆบังช่วงนี้น่าจะเมฆบังช่วงนี้ครับนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับหาดแม่ลำพึงนะครับ ด้านนี้ก็อยู่ในส่วนของก้นอ่าวครับคนก็จะเยอะนะครับวันนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับ นี่ครับ ซูมให้ดูสุดๆเลย อะไรลูก อะไร
กลัวปู
ฮะ อ๋อเสฉวน
ปูอยู่
ฮะ
มีปู
เสฉวนตัวน้อย
น่าไปเล่นด้วยกันแล้วโทรศัพท์วาง
ก็ดิเนี่ยไปเล่นน่ะพี่แบมก็เล่นอยู่น้องก็อยู่ไปเล่นเลยลูกไป
เอาโทรศัพท์วางแล้วไปเล่นด้วยกัน
ไปดิ
เร็วอยากไปเล่นกระโดดอีกวันเลย
ไปดิ
เฮ้ยหอย
นู่นอีกตัวนู้นที่น้ำเป็นรอยบุ๋มๆนี่ที่น้ำเป็นรอยบุ๋มๆเนี่ยคุยก็เจอแล้วเนี่ย นะตรงมือนี่เนี่ยน้ำเป็นรอยบุ๋มๆเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเขี่ยขึ้นมาก็เจอแล้วเดี๋ยวให้น้ำมันล้างให้น้ำล้าง ไปเดี๋ยวไปเล่นกับพี่แบมกับน้องไป
อันนี้ปล่อยมันแล้วกันนะ ไปเล่นด้วยกันเองหอยแล้วหอยแล้ว
ไปเดี๋ยวไปเล่นเนี่ย เราไปเล่นเนี่ยลูกไป
หอยแล้วหอยแล้ว ปลาหอยน้องปลามันไปเดี๋ยวนี้
ตรงนี้ก็อยู่ที่ระดับนะครับ 5x นะครับซูม 5x เด็กๆเล่นอยู่ตรงนู้นนะครับ
เดี๋ยวตั้งกล้องผมไว้แล้วนะ
ไอ้เหี้ยไง
เรือวน
<laughs>
มาต่อ
<laughs>
เอาเร็วเร็วเร็ว